รุ่นไหนบ้าง
ไปประสานให้หน่อย
รุ่นไหนบ้าง
ที่แข่งจบมาแล้ว
สี่นะครับหมายเลข303ขอ ตรงนี้เลยครับ มาที่เต็นท์ที่นะคุณรัฐมาเลยนะครับ แล้วออนิวอีซูซุดีแม็กนะครับ501 506 510 504แล้วก็คอมมอนเรลรถบ้านนะครับ702 704 708 705นะครับตามนี้มารอเลยนะครับเอามาเลยวีโก้ไททัน อันดับหนึ่งนะครับคือ301แล้วก็308 311 303ขึ้นมา อันนี้วีโก้ไททัน ใช่วีโก้ไททันนี่ผู้จัดการบุญเมือง ผู้จัดการบุญเมืองมามอบคนไหน เอาลุกมาเลย ใช่อยู่ไปมอบก่อนเลย ที่2 308ที่3 311ที่3 303โอ้ยน่ารักทุกคนมาเอ้ยเข้าลุยข้ามที่ร่างกี่ปีกูแกเออ เอารุ่นต่อไปออนิวเชฟ หมายเลข404หมายเลข405หมายเลข406หมายเลข401ขึ้นแป้นเลยพี่ เอาแล้วไปต่ออย่าช้า ออนิวเชฟครับหมายเลข404หมายเลข405เอาใครมอบเข้าไปเลยครับ แล้วก็ออนิวอีซูซูนะครับดีแมนเตรียมตัวด้วย ออนิวอีซูซูดีแมนเตรียมตัวเข้าคือ ออนิวเปลี่ยนตัวนะครับ501 506 510 504
โบเตอร์จ้า
ขอน้องด้วยด้วยแหละ ใต้กันมาหยุดมาใต้กูบ้างตีกูแกจะเป็นไงใต้มา
อย่างนี้ไม่ได้แพงมาคนเดียว
ป้ามาแล้วใจไหมครับ ออนิวดีแม็กเปลี่ยนตัว501 506 510 504
หน้าท้องอย่างทำปั๊ม แบงก์กลับมา
ออนิวดีแม็กเปลี่ยนตัว ออนิวดีแม็ก501 506 510 504ขึ้นแท่นเลยครับ เอาไปมอบนะมอบ ออนิว501 506 510 504เอาผู้จัดการดูเมืองเชิญมอบเลยครับ แล้วก็ขอ เปิดมาเรื่อยๆแล้วก็ติด เกิดมาชีวิตนี้แกมาตายเราอะไรคนเพื่อช่วยงามพี่น้อง ตอนนี้ตั้งกับรุ่นตำรวจกันกูได้ป่าก็เลย ว่ากูก็ไม่ทิศหัวกูกับคนช่วย หมดแล้วไหมพี่